นี่เหรอคะ
ใช่ครับ
ว้าว เป็นต้มยำเลยนะเนี่ย happy แน่นอนผู้หญิงน่าจะชอบมากๆเลย สนับสนุนโดย
เรื่องผิวต้องทาราจีน่า
สวัสดีค่ะ One Day Special มาแล้วนะคะบ่ายโมงตรงแบบนี้มีนัดกับรถเมย์แน่นอนเลยจ้า รายการนี้ก็จะพาคุณไปเที่ยวชิมชิลรับดีลเด็ดๆตลอดทั้งรายการค่ะ วันนี้เราพามากันอยู่แบบว่าย่านเอกมัยใจกลางเมืองกันเลยทีเดียวนะคะ กับคาเฟ่เปิดใหม่ แกะกล่องเลยทีเดียว บรรยากาศดีมาก มีมุมถ่ายรูปเยอะที่สำคัญอาหารเขาอร่อยแล้วก็หน้าตาดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปในร้านกันไปหาคุณนิกค่ะ ไปเลย เอาละค่ะ นี่เลยเราพามาหาร้านบรรยากาศดีๆ นั่งสบายๆ Babyccino ชื่อร้านบอกว่าน่ารักมากทีเดียวเป็นร้านใหม่แกะกล่อง เปิดมาไม่นานแต่ feedback ตอบรับดีมากที่สำคัญบรรยากาศร้านดีจริงๆ เข้ามาก็จะเป็นสวนนะน้องนิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เลย ต้องถามคนนี้น้องนิก บอกเลยว่าร้านเพิ่งเปิดมาได้ประมาณสักแบบ3 เดือนถึงไหมอะ
ครับประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นเนาะ3 เดือนคือใหม่มากๆ แล้วก็บรรยากาศดีมากทั้งร้านเอ่ยด้านนอกเอ่ยคือมีโซนนั่งทั้ง2โซนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นั่งข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้
ครับข้างนอกจะเป็นเหมือนให้นั่งกินกาแฟ
ชมสวน
แล้วก็ชมสวนไป
คือตรงนี้บรรยากาศแบบว่าเย็นน่าจะแบบว่าร่มรื่นทั้งวันเพราะว่าต้นไม้ใหญ่มากแดดก็คงลงแล้วไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้นเนาะ
อ่านหนังสือมาอ่านได้ ใช่ใช่ครับเราไม่มีแบบ direct sunlight ลงมาเลยครับก็จะร่มรื่นมากๆเลยครับผมก็เตรียมอาหารไว้ให้คุณเมย์เยอะเลยครับเดี๋ยวเชิญข้างในได้เลยครับ
อ้าวไปค่ะ ขอดูหน่อยสิ เห็นหน้าตาของอาหารจะบอกว่าอันนี้ก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับอาหารอย่างนี้เท่าไหร่ เริ่มต้นไล่จากฝั่งนี้แล้วกันนะน่าจะดูเบากว่า
ได้ครับ ขออนุญาตเริ่มเป็นตัว brioche ครับอันนี้เรียกว่า breakfast brioche ซึ่งเป็นขนมปังที่เราทำเองที่ร้านเลยครับแล้วก็เราจะมี
ว้าว
tomato salsa ข้างล่างแล้วก็จะมีกัวคาโมเล่
อ๋อยโคคาโมเล่
ขนมปังจะออกความเบาๆมีความเบาๆหน่อยแล้วก็จะ light ๆนิดนึงฮะ
พี่ลองไปลองหั่น มันดูมีความแบบกรอบนอกอะนุ่มในอะไรแบบอย่างเงี้ย
ใช่ครับ inspiration มาอยากได้แบบเป็นฮอทดอกกินครับ
กรอบนอกนุ่มในจริงมาก เป็นไงฮอทดอกปกติขนมปังมันจะนุ่มๆ
ยุ่ๆหน่อยครับ
แต่อันนี้มันจะเป็นแบบข้างนอกจะเป็นกรอบข้างในมันจะเป็นนุ่มๆอะ
จานที่2นะครับเป็นแป้งทาร์ตแล้วข้างในจะเป็นคีชที่เราใส่ไส้กะเพราเข้าไปแล้วก็มีไข่ on top ด้วยครับ
ผ่าครึ่งให้ดูเลยก็แล้วกันว้าวอันนี้ให้ดูก่อน
อาจจะเผ็ดนิดนึง
เพราะว่ามีใส่พริกอยู่ด้านใน
ครับ
เราว่าคนไทยชอบนะเพราะว่ามันมีความแบบผสมผสานมีกลิ่นกะเพรา มีความเป็นเผ็ดแสบๆนิดนึงในปากอะไรเงี้ยเผ็ดดีแล้วก็หอมด้วยอันนี้เหรอคะ
ขอแนะนำหัวกะหล่ำที่เอาไป glaze กับมิโซะครับแล้วก็ไปอบในนี้ก็จะมี kale
มี cauliflower ด้วยโอ้นี่สำหรับคนรักสุขภาพเลยค่ะจัดมาเลยอันนี้สลัดเพื่อสุขภาพได้
เป็นไงบ้างฮะ
ปกติคีนัวเรากินก็จะแบบไม่ได้กรอบแบบนี้อันนี้ก็แทนเหมือนเป็น feel เหมือนกินกระเทียมกรอบๆอะไรอย่างเงี้ยไปต่อค่ะ
<laughs> ครับ จานต่อไปนะครับเคียวแซลมอนแล้วก็มีครีมชีสแล้วก็อยู่บนขนมปังที่เราทำเองเหมือนกันครับแซลมอนเนี้ยเราเอาไปหมักกับเกลือแล้วก็มีผักชีลาวครับ
ว้าว คนละแบบกับ smoke เลยคือเนื้อแซลมอนปกติมันจะมีความให้เราเคี้ยวหน่อยแต่อันนี้มันจะแบบนุ่มไปเลยแล้วก็ขนมปังกับกรอบ
ขอต่อไปที่พาสต้า meatball ครับตัวเส้นเนี่ยเราเป็นเส้นที่เราทำเองเหมือนกันแล้วก็ตัว meatball เนี่ยจะผสมหมูกับแกะเข้าไป
แล้วก็ใส่ชีส
แล้วก็มีชีสที่เราเข้าไปอบให้มันกรอบ
เส้นนี้อร่อยมากเลยอ่ะมันเหมือนเป็นเส้นสดอะเนาะมันก็เลยแบบอร่อยแบบมีความเค็มๆนิดนึง
ครับ ครับ ครับ
แล้วเส้นแบบนุ่มๆอร่อยอร่อยอร่อยชอบชอบ
จานต่อไปนะครับจะเป็น best seller ของเราตั้งแต่เปิดมาก็เป็นไก่ที่เราไปหมักไว้ข้ามคืนครับแล้วก็ข้าวเนี่ยจะเป็นของมะลิไทยกับข้าวกล้องผสมกันแล้วก็จะมีคีนัวกรอบเหมือนเดิมครับ
ว้าว ขอชิมข้าวเลยข้าวก็น่าจะอร่อยมาก นี่ best seller เลย
ใช่ครับเหมือนทุกโต๊ะมาต้องสั่งจานนี้ อันนี้เป็นขนมปังบริออที่เราทำเองบลูเบอรี่แจมที่เราทำเองเหมือนกันครับ
ต้องลองเลยอ่ะอันเนี้ย หอมหอม เหมือนกิน toast แต่มีความหอมกว่าแล้วก็มีกลิ่นของเบคอนด้วยหอมหอม
จะได้ความหวานความเค็มครับ
ผสมกัน นี่ของคาวยังไม่หมดหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวมีของหวานอยากโชว์อยาก
อยากโชว์ของหวาน
โชว์ของหวาน
โอเคได้ถ้างั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตเคลียร์ของคาวแล้วเดี๋ยวของหวานมา ของหวานก็ต้องมีแบบจัดเต็มเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็ขอเริ่มเป็นตัวแรกเลยนะครับ เป็นมัทฉะอะโวคาโต้ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นมัทฉะที่เราชงเองครับ แล้วก็มีไอติม แล้วก็เป็น crumble อยากให้คุณรถเมล์เราค่อยๆเทตัวมัทฉะลงไปบนไอติม
อุ๊ยหอมมากอะปกติจะใส่เป็นกาแฟแต่ว่าเราเป็นมัทฉะก็ได้เหมือนกัน สีก็จะสวยนะ
ไอติมเป็นไอติมวานิลาครับ ก็มันจะหวานแล้วก็จะมีความขมของตัวชาเขียวนิดนึงก็น่าจะเข้ากันดีครับ
อร่อยชอบกินขนม เอามา
อย่างที่ 2 ก็จะเป็นแครอทเค้กครับ อันนี้เราพยายามทาครีมชีสข้างบนให้มันเกิดความละมุนขึ้นนะฮะแล้วก็มีถั่วพีแคนข้างบนครับ
นี่พี่นุ้ยลองโหแน่นมากข้างในนะคะ ไม่เลี่ยนเลยคือเนื้อข้างล่างก็จะแน่นๆข้างบนก็จะมีความละมุนอย่างอันนี้
ครับ อันนี้เป็น lemon meringue pie ครับ
เมนูยอดฮิตเมนูนี้ เปรี้ยวหวานเบิร์นๆให้มันแบบมีความ
ใช่ครับ อันนี้
อันนี้คืออะไรคะ
เป็น pecan pie ครับ เหมือนเป็น sticky bun ครับ ตัวเนื้อมันจะมีความเหนียวหนืดหนืดหนืดแล้วก็จะมีคาราเมลล่าแล้วก็เป็นถั่วพีแคนครับ
พี่รถเมย์ลอง
นิดนึงนะฮะ
อร่อยหอมคาราเมลทำแป้งขนมปังดีทุกอันเลยอะอะไรที่มีประเภทแบบขนมปังที่นี่อร่อยมากอันนี้เป็น
ครับ อันนี้เหมือนกินก่อนกลับบ้านแล้วกันครับ เป็นเหมือนฟอโรโซดาครับ
โอ้
ก็คือเป็นโซดาที่เราผสมไซรัปดอกไม้นิดนึงครับ แล้วก็น้ำแข็งเล็กๆ ก็จะมีดอกไม้อยู่ในน้ำแข็งด้วยครับ
สวยๆด้วยคืออร่อยด้วยแล้วถ่ายรูปสวยด้วย
ครับ ครับ
ปิดท้ายก่อนกลับบ้านค่ะน้องบอก สดชื่นมาก อิ่มแล้ว เต็มที่จริงๆน้องมิกฝากร้านได้เลยค่ะ
ครับ ก็ร้านเราชื่อ Babyccino นะครับ อยู่เอกมัยซอย 12 หรือซอยเจริญใจครับ เจอสามแยกปุ๊บ อยู่ทางซ้ายมือเลยครับ เราอยู่ในเวิร์กชื่อ Wildwood Green นะครับ ทางร้านเรามีที่จอดรถประมาณได้ประมาณ 10 คันเลยครับ
สบายๆกันเลยทีเดียวนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณน้องนิกมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ได้เลยครับขอบคุณครับ
เอาล่ะส่วนช่วงหน้าค่ะรถเมย์จะพาไปรับดีลเด็ดๆกันที่ไหนติดตามชมค่ะ ฝากร้านกับ One Day Special วันนี้นะคะ สาวๆที่รักในความสวยความงามห้ามพลาดร้านนี้เลยค่ะ Le Beauty Studio นะคะ ร้านนี้เนี่ยเขามีหลากหลายบริการมากๆเลยตั้งแต่ทำเล็บมือเล็บเท้าสปามือสปาเท้า แว็กซ์ lifting คิ้วขนตา หรือว่าจะต่อขนตา ใครที่สนใจก็สามารถมาทำได้เลยนะคะ รับรองว่าคุณจะได้ความสวยงามกลับบ้านอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนร้านที่ 2 ใครที่ชอบดื่มนมแพะคุณจะต้องดูร้านนี้เลยค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าบุญบูนฟาร์ม ร้านนี้ก็จะเป็นนมแพะแปรรูปจากฟาร์มส่งตรงถึงบ้านเลยค่ะ มีให้เลือกหลายรูปแบบทั้งนมแพะพาสเจอไรส์โยเกิร์ตนมแพะ ใครที่สนใจก็สามารถซื้อมาทานกันได้นะคะ เขามีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลย โดยรถที่ควบคุมอุณหภูมิด้วยนะจ๊ะ ใครก็แล้วแต่อยากจะฝากร้านเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเขียนเข้ามาในเพจ Facebook ของ One Day Special ได้เลยค่ะ เราจะเลือกร้านมาแนะนำกับคุณผู้ชมในรายการโทรทัศน์ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากร้านกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
สนับสนุนโดย
เพราะรักตัวเองเมย์ถึงเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร FB
มาเบรกนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างออกมาชานเมืองนิดหน่อย แต่ยังเป็นเขตกรุงเทพอยู่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ มีร้านนี้ที่เรามาอยู่เนี่ยนะคะ เป็นร้านชิคๆแบบว่าถูกใจนักเรียนนักศึกษามากๆเลยที่ร้าน Timber Cafe ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปหาน้องแม็กเจ้าของร้านกันนะคะ
ก็จะเป็นเหมือนเราอยากสร้างร้านที่ให้เด็กๆเนี่ยมารวมกลุ่มจับกลุ่มกันกินข้าวทานอาหารหรือว่าแบบมาอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นร้านนี้ขึ้นมา
อืม เราชื่ออะที่มาที่ไปของชื่อ Timber มาอย่างไงคะ
อ๋อ Timber เนี่ยมันแปลว่าไม้นะไม้ซุงเราก็เลยอยากตกแต่งร้านเนี่ยให้มันคล้ายๆแบบเป็นสไตล์โรงเก็บไม้อะ
อื
แล้วข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบพวกของตกแต่งที่เป็นไม้ไม้หมดเลย
ม พวกนี้ไม้เก่าไหม
ใช่ครับสั่งจากที่เชียงใหม่
โอ้โห
หมดเลย
จริงจังมากเลยอะแม้แต่กระทั่งเคาน์เตอร์หรือว่าบริเวณอื่นๆก็จะเป็นแบบ feel เป็นไม้ๆเปิดมากี่ปีแล้วนะคะ
เปิดมา3เข้าปีที่4ครับ
โอ้ไปแบบรวดเร็วกันมากทีเดียวนะอ่ะพูดถึงเรื่องของอาหารกันบ้าง
ครับผม
มีแบบว่าอาหารที่เป็น signature อะไรบ้างสำหรับของที่ร้านบ้าง
ก็ signature เลยนะครับก็จะเป็นไก่ทอดอย่างแรกก็จะเป็นไก่ทอดแล้วคลุกซอสมาพร้อมเสิร์ฟแล้ว
อืม นี่เหรอ มันมีสองรสชาติอะ
ไก่ทอดซอสต้มยำอีกอันหนึ่งก็จะเป็นไก่ทอดซอสกะเพรา
อันนี้หนึ่งอันนะอ่ะขยับมาอันนี้เป็น
เป็นพิซซ่าซีฟู้ดกะเพรากรอบ
แล้วก็อีกอันนึงอันนี้มีความประยุกต์มาอีก
อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้ข้าวซอยไก่
ปกติข้าวซอยจะเป็นเส้นนิ่มๆเราเอาสปาเกตตี้มาใส่เลยอ่ะพี่จะลองละ
ใช่ครับ
เป็นต้มยำเลยนะเนี่ย
รสชาติโอเคไหมครับ
จัดจ้านมาก เหมือนกินต้มยำเลยอะแต่ว่าไปอยู่ในไก่พิซซ่า
เราไม่ชอบพิซซ่าแบบหนาๆเนอะเราก็เลยเป็นใช้เลือกใช้เป็นแป้งจริงๆอ่ะเป็นแป้งโรตี
อืมอืม อื
แล้วเราอ่ะเอาไปทอดเสร็จแล้วเนี่ยค่อยเอามาทาซอสแล้วอบชีส
ม อ๋อ
รสชาติเนี่ยมันจะออกไปทางติดหวานเนอะเพราะว่ามันเป็นพิซซ่า
จริงจังเลยเนี่ยชีสเยอะมากค่ะทานคู่กับกระเพรามันก็เลยมีความรู้สึกมีความเป็นไทยมันผสม
ครับผม
แปลกดีแปลกดีวัยรุ่นน่าจะชอบเลยค่ะเพราะว่ามันมีความอะไรที่แบบไม่จำเจจากสิ่งเดิมๆที่เราเคยกินกันอย่างเงี้ย
ใช่
พี่ลองอันนี้
โอเคแต่ข้าวซอยนี่เข้มข้นมาก
นั่นน่ะสิพี่ดูจากสีแล้วคือข้นมากเลยอ่ะ
เส้นสปาเกตตี้อ่ะมันไม่ได้มีหยักหรือว่ามีอะไรเนอะมันเป็นเส้นตรงๆ
อืม
แล้วการที่ซอสมันจะเกาะได้เนี่ยมันเป็นน้ำซุปไม่ได้
อ๋อก็เลยต้องทำให้มันแห้งขลุกขลิก
ใช่มันก็ต้องเป็น ต้องเป็นแห้งเลย ซอสมันก็จะเกาะตอนกิน แต่ก็เผ็ดแล้วนะครับแต่ว่า
อือหือ
<laughs> เพิ่มเผ็ดได้มีพริกแล้วก็มีเครื่องให้
อือหือเข้มข้นมากค่ะ
ครับ
สุดพี่บีบมะนาวหน่อยนึง ไม่ต้องปรุงอะไรกันแล้วค่ะรสเขามาแบบจัดจ้านเข้มข้นเลยอ่ะ
ครับผม
บีบมะนาวไปแล้วคือใช่มาก นี่คือเฉพาะของคาวนี่เรามีของหวานด้วยไหมคะวันนี้
มีครับเตรียมไว้ให้หมดแล้ว
มาเลยเดี๋ยวจัดไปขนมหวานต่อเลยนะ
ครับผม
เอามาของหวานค่ะ
เมื่อสักครู่ที่คุณรถเมย์ทานจะเป็นน้ำ
นี่
ลิ้นจี่อัญชัน
รถเมย์ชอบทานลิ้นจี่อยู่แล้ว
นี่ก็เป็น signature เหมือนกันแล้วก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็น
อันนั้นเป็นอะไรเอ่ย
มินท์ช็อกโกแลตเย็นครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นเมนูยอดฮิต
จะได้หอมๆนะเด็กๆชอบอันนี้
ของเด็กๆใช่เด็กชอบกินเพราะว่าเหมือนแบบเหมือนไอติมนะมินช็อก
อ้าวมาอันนี้ชื่อเมนูว่า
อันนี้เป็น Timber Tower ครับก็จะเป็นวาฟเฟิลนะ3ชั้น3 layer แล้วก็จะเป็นไอติม3รส
แบบ
วานิลาสตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตแล้วกัน
ฮะ อ๋อพี่กำลังตกใจว่ายกอันนั้นมาให้พี่หมดตกใจหมดเลย
ปึ๊บ ชิ้นมันใหญ่มาก
ใหญ่มากใส่ไอ้ขาวๆนั่นคือเป็นมัชเมลโล่เหรอคะ
ใช่ครับเป็นมันเมโล
อืมอร่อยเลยอ่ะวัยรุ่นจะ happy มาก
ครับ แล้วอันนี้เป็น
อีกอันหนึ่ง
toast ชาไทยครับข้างบนเนี่ยก็จะเป็นวิปครีมนะแต่ว่าเราอ่ะผสมเป็นชาไทยลงไปด้วยเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็จะมีซอสชาไทยที่เสิร์ฟมาคู่กัน
อืม อ๋อเอาหนูราดเลยหนูราดเลย
ได้ อันนี้ราดเลยแล้วกัน
เออน้องราดเลย อือหือ
อันนี้มันจะเป็น
จริงจังอ่ะ
ขนมปังกรอบข้างในอะผลไม้
เอามามา อันนี้ก็ happy นะอืม
เฮ้ย นี่ครับ
อ๋อคือข้างในเขาไอ้นี่แล้ว
ใช่เราอบเป็นชิ้น
ด้านในคือหั่นมาเป็นชิ้นๆแล้วเวลากินก็คือตักเป็นคำๆมาได้เลยง่ายหน่อยอย่างนี้อ
<laughs> ใช่ครับ จะได้ทานง่ายด้วย
ื ม
เพราะว่าให้แต่ตัวนี้จะไม่เหมือนฮันนี่โทนนะครับจะเป็นเหมือนขนมปังอบกรอบมากกว่า
หมูกรอบมากกรอบมากคุณ อืมจริงจัง คือขนมปังกรอบมากเหมือนเวลาเรากินขนมปังปิ้ง
ใช่
กรอบๆแล้วทานเนย
ครับผม
ให้น้องแม็กแบบฝากร้านเต็มที่เลยค่ะร้านอยู่ที่ไหนเปิดปิดกี่โมงว่าไป
ครับ ร้าน Timber Cafe นะครับก็จะเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่ม
อืม
ก็ถ้าใครแวะเวียนมาแถวนี้เนี่ยก็มาลองที่ร้านได้เลยแล้วก็ที่ร้านมีที่จอดรถ
อืมสะดวกสบายเนาะ
มากมาย ครับผม
บรรยากาศดีแล้วก็อาหารมีความแบบว่าหลากหลายขนมคือเลิศมากเลยชอบกินขนมแบบนี้เป็นไงเด็กๆทานนี่
<laughs> ชอบทานขนมหวาน
ใช่ชอบกินขนมหวานเอาวันนี้ขอบคุณน้องแม็กด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> ครับผม